สี่ก็ดูเอาเนาะ แปลกหรือบ่แปลกก็ดูเอา เอฟ ซี มาดูเนาะเป็นสื่อ เอฟ ซี ได้ดูเนาะแล้วก็ เอฟ ซี คิดว่ามันเป็นยังเป็นหูปยังก็ว่าไปเนาะ อย่างนั้นเป็นปักหมุดไว้ มาเห็นเหิงนะปักหมุด เห็นหมดเลย หมุดหลักฐานเนาะ สองห้าหกสอง โอ้ สำนักศิลปากรเนาะ เพิ่นมาสำรวจอะมั้งเนาะ มันก็ได้ มีอย่างโอ้ ตรงนี้ก็มีรอยกันเนาะตรงนี้ที่อาจารย์วายเนาะ นี่ ซี่ได้ดู ก็มีห้อยนี่เนาะโอ้ เจอแล้วบาดนี่ เจอแล้วเจอแล้ว ภาพเขียนแบบผาแต้มเนาะ นี่เนาะ ได้ดูชัดๆเนาะเนาะ บอนอยู่ต่ำๆเองรอยมือเนาะนี่รอยมือแต่ว่าเขาจะไปแตะเนาะอย่ามือไปแตะ เป็นรอยมือหรือรอยยังไงเนาะ โอ้นี่เป็นรูปเป็นยังอยู่เลย นี่ครับ ตรงเพดานท่านนี่ก็เห็นอยู่เนาะนี่ แต่ว่าบ่หัวเป็นรูปอย่างเนาะมันอาจจะลบนิดๆเนาะ นี่เป็นหิน เอามาก็ไปทำนิดหน่อยเนาะตรงนี้ อาจสิเรียกว่าทำก็ได้น้อยเนาะ นี่ คล้ายๆทำมาเนาะนี่ แต่ว่ามันก็ มันบ่ได้สูงเนาะ ถ้าเข้าไปก็คาดเข้าไปเลยนี่ ลึกอยู่ให้นกให้หนูให้ค้างคาวมันอยู่เนาะ ทำ อยู่ตรงไหนอาจารย์เพิ่นว่า มีภาพสี โอ้โหว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ภาพสีเขียนอยู่เพิ่นว่า นี่เนาะครับ หอยเนาะนี่ หอยเรือ หรือหอยเอียงก็ได้หอยเชอรี่ นะหนวดเนาะหัวมันหนวด แต่ว่าก็แล้วแต่ ผู้ใดคิดว่าเป็นยังไงเนาะ เป็นปลาปลากระเป้าเนาะ ถึงเนี่ยเนาะ ก็สิไฟสีดูให้ เกือบทั่วนะเนาะครับ ดูให้ทั่วๆเนาะ ต้นคริสต์มาสเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูวิวเนาะสวยๆเนาะ ครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆเนาะบัดนี้ ซูมมาใกล้ๆให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ซูมเกินนี่มันก็ภาพมันสิแตกเนาะครับ เอฟ ซี ได้ดูนี่แหละเนาะ นี่ว่าใกล้เติบแล้วเนาะ นั่นแหละครับตรงเส้นขอบฟ้านั่นแหละครับ เขาลูกนั้นคือสิสูงเนาะ โอ้ย ฝุ่นต้นนั้นให้คักเนาะน่าจะเป็นฝั่งประเทศลาวแล้วเนาะ ทางฝุ่น ไปนี่ ไปดูตรงนี้จังหน่อยเนาะเพราะว่าคือสิเบิดแล้วเนาะลงมาทางนี้ นี่ก็เป็นอยู่สามก้อนเนาะ เป็นสามก้อน โอ้ ตรงนั้น คล้ายๆมีคนเอาหินไปซ้อนกันไว้ตรงนั้นเนาะ แปะ เดี๋ยวไปดูจังหน่อยเนาะ ดูมันเป็นแนวนี้ อาจจะเป็นแนวนี้เนาะ แม่นบ่ เออโอ้มี มีผู้ มาหินไปได้ไว้อยู่เนาะ ใส่เพิ่นมาอยู่แถวนี้เนาะ เฮ็ดไว้เป็นอย่างนี้เนาะ เก็บขึ้นมาไว้เฮ็ดหยังเนาะ ก็บ่มีหยังนี่ก็ทำก็บ่แม่นแค่นี้ โอ้โหที่มา บังหยังไว้นี่เนาะ ออกสิแปลกอยู่แล้วเนาะ ก่อนนี้ก็ก่อนใหญ่ด้วยเนาะ นี่เนาะ เพราะงั้นเพิ่นเอาหินมา เลี้ยง ซ้อนกันไว้ ก็สิเป็นธรรมชาติแล้วเนาะ ตรงนี้เหมือนยังดีเนาะ ผู้ใดคิดว่าเป็นหยังก็ แล้วแต่สิคิดเนาะคล้ายๆเจดีย์นั่นบ่ เจดีย์อยู่ สีทองอยู่ประเทศพม่านะนี่ คล้ายๆเนาะ ตรงนี้ เหมือน คล้ายๆ แต่แต่ว่าผู้ใดสิคิดว่าคล้ายบ่เนาะ เนาะ คลิปนี้ก็ มาถ่ายคราวนี้ภูสมุยสมุยนี่ก็ น่าสิมีหลายหลาย อี พี เนาะครับ เอฟ ซี ก็คอยติดตามนะครับเด้อเพราะมันยาวเนาะ ยาวอยู่ดี ตรงนี้ก็มีเนาะ จะมีบัวลายแล้วมาทางนี้ก็คล้ายๆ หินธรรมชาติทั่วไปเนาะ แต่บ่ค่อยหลาย ก็จะเป็นทางลงอีกทางหนึ่ง อาจจะลงได้เนาะ อันนี้ นี่ก็หินก้อนนี้เนาะ ก็จะขึ้นมาทางนี้เนาะ นี่ คือจะเบิดแค่นี้แล้วเนาะ ภูสมุยสมุย ลืม ไว้นกให้ข้างเข้าเนาะ เขาไปอาศัยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งได้ เลิกเข้าไปข้างในอยู่เนาะ เกี่ยวมาทางนี้เนาะ แล้วก็จะขึ้นไปนี่ละไปทางเก่านี่ละเพราะว่า ทางนี้ก็คือสิบ่มีแล้ว มี แค่แถวนี้เนาะป่าหิน ตรงที่ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นไว้เนาะ ตรงนั้นน่าสิเป็น วัดเนาะ ที่อาจารย์เพิ่นว่า ว่ามีแท่งน้ำอยู่ตรงนั้น มันก็เป็น เป็นหิน ออกมาก็ไปทำนิดหน่อยเนาะตรงนี้ อาจสิเรียกว่าทำก็ได้หน่อยเนาะ นี่ คล้ายๆทำมาเนาะนี่ แต่ว่ามันก็ มันบ่ได้สูงเนาะ ถ้าเข้าไปก็คาดเข้าไปเลยนี่ ลึกอยู่ให้นกให้หนูให้ค้างคาวมันอยู่เนาะ ทำ อยู่ตรงไหนอาจารย์เพิ่นว่า มีภาพสี โอ้โหว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ภาพสีเขียนอยู่พุ่นว่า เดี๋ยวไป เบิ่งทางนั้นเนาะ ตัวนั้นสิเป็นวัดบ่คือมีแท่งน้ำ สีเขียวตั้งอยู่ ตรง แสดงว่า ออกมาทางนี้เนาะ เห็นตรงนั้น คล้ายๆเจดีย์เนาะ นั่นตั้งอยู่ คล้ายๆเจดีย์ลาย ลายก้อนอยู่เด้ พอทางผลก็คือกันเนาะ ทางปลาสลามปลาวานของ คือกันอยู่เนาะ ป้ายเขียวเพิ่น เขียนบอกมาทางนี้เนาะป้ายเพิ่น ว่า สิเดินตามป้ายมาทางดู เนาะ ป้ายเพิ่นมาทางพี่ ยังให้ดูอีกเนาะ น่าตัวนี้น่าจะเป็นวัดเก่าเนาะ ฝนตกเด้อฝนก็ได้ มืดมาละ เที่ยงกว่าๆเนาะ ชั่วโมงกว่าๆนะแถวเดิน น้ำเราใส่เนาะ โอ้ทางนี้ก็มีเสียงคือน้ำไหลเนาะ โอ้ก็เมื่อกี้เนาะ เสียวมาตรงนี้ โอ้มันขึ้นมาทางนี้ได้นี่ บ่แปลกใจ อ๋อ คือทำ เสียวมาเมื่อกี้เนาะ นี่ทางเข้ามา อ๋อเข้าใจละ เดี๋ยวมาเมื่อกี้นะมา เลาะทำในช่วงนี้ ช่วงนี้มาหนีเนาะ ตัวนี้จะเป็นเขื่อน เอฟ ซี คือจำได้เนาะ เอฟ ซี ดู นี่เนาะ ตรงนี้ เนี่ย เอาไปตรงนั้นเนาะ แล้วก็อ้อมไปเนาะ เขื่อนอยู่นี่เนาะ นี่เขื่อนอยู่นี่ครับ ทางเข้ามาเนาะว่าไปใส่ วันนี้เขาก็ สิกลับไปพุ่นเนาะทางเก่าพุ่นเนาะบัดนี้ ไปเบิ่งฟังทางนั้นว่าสิมีหยังอีกเนาะ เพิ่นว่าภาพเขียนภาพเขียนอยู่ตรงไหนบ่ฮู้เนาะ ภาพเขียนสีคล้ายๆผาแต้มเพิ่นว่า คนหาเจอก็เจอคนบ่จักก็บ่เจอว่าซั่น อาจารย์เพิ่นว่าเนาะ รอยหินมันแยกเนาะตรงนี้ เนาะ แยกมาจากโน่นล่ะ สุดฝั่งนี้เนาะ สุดฝั่งท่านนี้ล่ะ ฝั่งท่านนี้ก็ เป็นหินที่เดินยากเนาะตรงนี้เนาะ หินอันนี้มันบ่เรียบ รถกัดเสาะ ลายมันบ่ค่อยเรียบเนาะ ก็เลย ถ้าไปเดินก็เดินลำบากเนาะตรงนี้ นี่ล่ะที่เขามาตอนแรกเนาะ ปลาสลาม ตรงนั้น นี่เขาก็มาตรงนี้ละ ขึ้นมานี่เนาะ เดี๋ยวสิลองย่างลงไปทางนั้นอีกเนาะ บ่รู้ว่ายังสิมีบ่ ถ้าบ่มีก็สิได้กลับคืนเนาะคือสิเบิดแค่นี้เนาะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่า ภาพสีเขียนหั่น จักอยู่ไสอะเนาะบ่เห็น บ่ฮู้เนาะ มันเข้ามาใน ดินแดนเทพนิยายเนาะ จริงๆเขาก็มานี่เนาะสีพายสียาวไปทางนั้นเนาะ สิบ่ได้เลี้ยวไปทางนี้ ไปทางขวามือเนาะบัด ที่เขียวๆยังมีอยู่ ก็น่าสิไปทางนั้นได้อีกเนาะ เดินสำรวจเนาะครับ ฝั่งทางนี้ ก่อนอื่นเขาหลบฝนได้ด้วยกันเนาะ มองยอดเนาะ ฝนแล้วฝนสิตกหรอ ไหลมาทางนี้บ่บุล่ะ โอ้ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างเนาะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างเนาะ ลานตรงนี้ มีน้ำไหลอะเนาะ พอฝนมันตกแล้วมันคือสิ น้ำมันก็เริ่ม สิไหลลงมาเรื่อยๆเนาะมันมีที่เก็บแล้วก็สิคอยไหลลงมาทีเรื่อยๆไหลลงทีละหน่อยเนาะซึมทีละหน่อยเนาะ เพิ่น นักสี่มาทางนี้เลย สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ผู้ใดมาก็ติดต่ออาจารย์เพิ่นเอา วัดภูน้อยเนาะครับก่อนสิมานี้ เพิ่นสิแนะนำมาเนาะ มื้อนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์เพิ่นละ พร้อมน้ำสองขวดอีกเพิ่นให้ นะครับ ลูกศรเพิ่นสีมาทางนี้เนาะ ก็น่าสิมี หินมีหยัง ให้ดู แปลกๆเนาะ ไปยังมีไปเรื่อยๆเนาะ หินใหญ่แถวนี้ อันนั้นก็ ต้นไม้มันเริ่มแล้วเนาะ เริ่ม มีใบออก ใหม่ละ เพราะหน้าฝนแล้ว ความสดชื่นมันก็เริ่มมาเนาะ สี่ก็ดูเอาเนาะ แปลกหรือบ่แปลกก็ดูเอา เอฟ ซี มาดูเนาะเป็นสื่อ เอฟ ซี ได้ดูเนาะแล้วก็ เอฟ ซี คิดว่ามันเป็นยังเป็นหูปยังก็ว่าไปเนาะ อย่างนั้นเป็นปักหมุดไว้ มาเห็นเหิงแล้วปักหมุด เป็นหมดอะไร หมุดหลักฐานเนาะ สองห้าหกสอง โอ้ สำนักศิลปากรเนาะ คนมาสำรวจอะมั้งเนาะ มันก็ได้ มีอย่างโอ้ ตรงนี้ก็มีรอยกันเนาะตรงนี้ที่อาจารย์วายเนาะ นี่ ซี่ได้ดู ก็มีห้อยนี่เนาะโอ้เจอแล้วบาดนี่ เจอแล้วเจอแล้ว ภาพเขียนแบบผาแต้มเนาะ นี่เนาะ ได้ดูชัดๆเนาะเนาะ บอนอยู่ต่ำๆเองรอยมือเนาะนี่รอยมือแต่ว่าเขาจะไปแตะเนาะอย่ามือไปแตะ เป็นรอยมือหรือรอยยังไงเนาะ โอ้นี่เป็นรูปเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ ตรงเพดานท่านนี่ก็เห็นอยู่เนาะนี่ แต่ว่าบ่หัวเป็นรูปอย่างเนาะมันอาจสิลบนิดๆเนาะ โอ้ตรงนี้ นะ รู้สึกว่าสิผ่านๆตาอยู่เนาะมุดตัวนี้ แต่บ่ได้เอะใจเนาะ นี่เนาะ แสดงว่ามีมนุษย์ ยุคก่อนมาตรงนี้เนาะว่าใส่ ว่าใส่อาจจะมาหากินหายังไงเนาะ ล่าสัตว์ล่ายังไงเนาะ โอ้นี่ นี่ก็น่าจะแม่นโอ้ตัวนี้ คล้ายๆตัวหอนี่มันใหม่ๆว่าตัวนี้ บ่แน่ใจเนาะ มาทำลายเด้อครับได้มากก็ได้ ครับ แต่เห็นชัดเลยเนาะนี่ อาจจะเป็นรูปมือเนาะ ข้างบน ก็มีเนาะ อันนี้เป็นรูปคล้ายๆยังคล้ายๆม้าคล้ายๆสัตว์เลยเนาะสี่เท้าคล้ายๆนะ แต่บ่ฮู้ว่า ซีเมนบ่ เดาเนาะ โอ้ เนี่ยเนาะ หอยเป็นหอยยังเลยเนาะ ภาพเขียนเนาะครับตรงนี้ นี่ก็ภูสมุยเนาะครับสมุยสมุยเนาะครับเนาะ เขียนคล้ายๆผาแต้มเนาะนี่ทางพี่ก็มี วันเบิดนั่น วันเบิดอ่ะนี่ เห็นชัดเลยเนาะครับนี่ แบบนี้ก็ผาแต้มเลยแหละนี่ นี่เนาะ ตรงนี้คือกันเนาะนี่ รอยบางบางรอยก็อาจจะลบไปนิดหน่อยเนาะครับ บางรอยก็ยังเห็นแต่ว่าก็พอล่างๆนะเนาะครับบางรอยก็ได้ ตรงนั้นหันเห็นลายเลยเนาะ เห็นละ เดินไปต่ออาจจะมีอีกเนาะ สำรวจเนาะครับ พา เอฟ ซี มาดูเนาะ ตัวแทน เอฟ ซี เปิดแล้วว่าบาน มองหา สัญลักษณ์ สีเขียวเนาะทาง บอกทางไปบอกทางเพิ่น ที่เบิดแค่นี้เนาะครับ มาถึงนี้ มาดูโบราณเพิ่นมา หาอยู่หากินบ่ ล่าสัตว์แล้วเนาะแต่เก่าแต่ก่อน ถ้าเพิ่นเฮ็ด ป้ายบอกไว้นำก็สิดีเนาะเพราะว่า บางครั้งก็บ่ฮู้คือกันเนาะ บางครั้งก็คิดว่าเป็น ชะงอนหินเฉยๆเนาะ เห็นอยู่น่าสิมีอีกจักบ่อนอยู่ตรง ปักหมุดเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอะใจว่าเอ๊ะเพิ่นปักหมุดเฮ็ดหยัง สงสัยอยู่เห็นอยู่วางใดวางหนึ่งนี่ล่ะ เนาะ นี่ล่ะพา เอฟ ซี มา คือสิเบิดเท่านี้เนาะ เพราะว่ามองหาป้ายเขียวบ่มีแล้วบัดนี้ เนาะ เอฟ ซี เดินมานี่หน่อยหนึงเนาะมาดูทางนี้ บางครั้งเดินจนแบตเบิดบ่งมือเนาะครับ มันยาวหลายมันไกลมันหลายหลายเนาะ ไกลสิได้ดู แบบเรียลไทม์เลยเนาะครับ เห็นคล้ายๆกันเลย เบิดแล้วเนาะครับบัดนี้เนาะ ทางนี้ก็เบิดละบัดนี้ มองหาป้ายเขียวบ่เห็นแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ เป็นทางน้ำไหลเนาะ น้ำมันไหลตรงนี้เนาะ เป็นทางลาด ปัจจุบัน ป้ายสีเขียวเพิ่นบอกแต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าไปไสเนาะ ไป เอาก็สิย้อนไปนี่เนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบแล้วเนาะครับ เขาที่ห้อง ดูตอนนั้นเนาะเนาะ ว้าว อาจจะเป็นฝั่งลาวเนาะทางนั้น พอเริ่มหน้าฝนแล้วก็ หญ้านี่มันก็ป่ง เขียวอยู่เนาะ บนหลังภูก็ได้เนาะ ชีวิตชีวามันก็เริ่มมีมาเนาะ ครับ แถวนี้ก็มองหาป้ายสีเขียวเนาะ ที่สัญลักษณ์เพิ่นบอกทางไปก็บ่มีเนาะ แต่ว่าตรงนั้นที่ตรงป่าตรงนั้นเนาะมันมีบอกไปทางนั้นอยู่ แต่ว่าเดินไปมันบ่มีเนาะโอ้โหว่ามันสิไปไกลปานใด ก็เลย กลับมาเนาะครับ มาทางเดิมนี่แหละครับทางเดิม ทางเข้าไปเมื่อกี้นี่ ป่าหินนี่แหละครับสวนหินนี่